โอเค นะคะ ครั้งที่แล้วเราทำถึงข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นการบวกหมดเลยนะ คราวนี้ครูจะไปที่เป็นการลบบ้างนะคะ จะอยู่ในข้อ
ครู
สิบเอ็ดนะคะ
ครับ
การลบนะคะก็ใช้หลักการเดียวกันกับการบวกนะคะ คือก่อนที่จะบวกลบได้ส่วนตัวด้านล่างนะคะ
ครับ
จะต้องเป็นเลขเดียวกันก่อนนะคะ
ครับ
ตรงนี้ เศษเจ็ดส่วนแปดลบเศษหนึ่งส่วนสอง จะเห็นว่า ส่วนเป็นเลขแปดและเลข สองนะคะสองนะคะ ตัวด้านหลังให้เป็นแปดได้โดยการคูณสี่ นะคะ ด้านบนหนึ่ง ก็ต้องคูณสี่เหมือนกัน เศษเจ็ดส่วนแปด เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม
ครับครู
ลบ นะคะหนึ่งคูณสี่ ตรงนี้ได้สี่นะคะ
เท่ากับสี่ครับครู
ส่วน แปด ใช่ค่ะ เอาเจ็ดลบสี่ได้สาม
เท่ากับ
เศษสามส่วน
สามส่วนแปดครับครู
แปดนะคะ
ห้าครับ
ค่ะ แสดงว่าเศษสองส่วนสาม
ครับ
สามต้องทำให้เป็นสิบห้า สามคูณอะไรคะ
ห้าครับ
สามคูณห้า สองด้านบนก็ต้องคูณ
ห้าครับ
ห้า เลขเดียวกันนะคะ ใส่เครื่องหมายลบ ตัวด้านหลังนะคะ เศษสองส่วนสิบห้า
ครับครู
ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ เศษสิบ ส่วนสิบห้า
ลบกับเศษสองส่วนสิบห้า
ลบ
เศษสองส่วนสิบห้าครับครับ
ค่ะ ก็สามารถนำเลขด้านบนสิบ มาลบกับสองได้เลย กลายเป็นเลขอะไรคะ
แปดครับ
แปดส่วน
สิบห้าครับ
โอเคค่ะ ถูกต้องนะคะ เศษสิบสามส่วนสิบสี่ลบเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ ตรงนี้ส่วนยังไม่เท่านะคะ โอเคนะคะ เศษสิบสามส่วนสิบสี่ ลบนะคะ เศษห้าส่วนเจ็ด นะคะ เจ็ดต้องทำให้เป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสองถูกไหมคะ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ แสดงว่าห้านะคะ ก็ต้องคูณสองเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เขียนเหมือนเดิมนะคะ เศษสิบสามส่วนสิบสี่ ลบ ห้าคูณสอง ได้สิบ เศษสิบส่วน เจ็ดคูณสอง สิบสี่ นะคะ ส่วนเป็นสิบสี่เท่ากันแล้ว นำเลขด้านบน นำสิบสามลบสิบ จะได้เท่ากับ เศษสามส่วน สิบสี่นะคะ เศษสามส่วนสี่ ลบเศษห้าส่วนยี่สิบสี่ ส่วน สี่และยี่สิบสี่นะคะยังไม่เท่ากัน เราจะทำตัวด้านหน้านะคะก็คือตัวนี้ส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ก็คือนำสี่คูณ หกนะคะสี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ตัวด้านบนก็ต้องคูณหกเหมือนกัน ลบ เศษห้าส่วนยี่สิบสี่ สามคูณหก แปด เศษสิบแปด ส่วน สี่คูณหก ส่วนยี่สิบสี่ ลบ เศษห้าส่วน ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะว่าส่วนด้านล่างเป็นเลขเดียวกันแล้วนะคะคือยี่สิบสี่ เท่ากับ เนี่ยส่วนสามารถเขียนยี่สิบสี่ได้เลยนะคะ เราก็นำตัวเลขด้านบนสิบแปด ลบห้า สิบสามนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นะคะ นะคะ สองข้อนี้ เดี๋ยวครูจะฝึกให้นักเรียนทำเองนะคะ
ค่ะ